นักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย รณรงค์หาดทรายขาวด้วยมือเรา พัฒนาแหล่งท่องเที่ยว ดูแลสิ่งแวดล้อมในชุมชน
นายทวีศักดิ์ศรีภูงาผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมและการจัดการมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยพื้นที่ขนอมพร้อมด้วยคณะผู้บริหารอาจารย์บุคลากรสโมสรนักศึกษาฝ่ายพัฒนานักศึกษานำนักศึกษากว่า100คนพัฒนาทำความสะอาดชายหาดภายใต้โครงการหาดทรายขาวด้วยมือเราประจำปีการศึกษา 2565 ณ หาดแขวงเผาตำบลท้องเนียนอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช นายทวีศักดิ์กล่าวว่าปัจจุบันสังคมให้ความสำคัญในการพัฒนาและส่งเสริมให้นักศึกษาเป็นผู้ที่มีคุณลักษณะของการเป็นผู้ที่มีจิตอาสาอีกทั้งวิทยาลัยมีจุดเน้นในการพัฒนาบัณฑิตให้มีความรู้ความสามารถควบคู่กับการมีจริยธรรมและคุณธรรมเพื่อเป็นกำลังสำคัญของประเทศ ทั้งนี้โครงการหาดทรายขาวด้วยมือเราจัดขึ้นจำนวน 4 จุดณ ชายหาดแขวงเผาสะพานไม้อ่าวตะเล็ดแหลมประทับและท่าเรือชมโลมาบ้านเขาออกซึ่งทั้ง 4 จุดเป็นจุดที่เหล่านักท่องเที่ยวต้องผ่านมาเช็คอินสมัญญา ทมที่แสง สวท.นครศรีธรรมราชรายงาน